เอาละครับวันนี้อย่างที่บอกไปแล้วว่าเราจะเป็นรถในส่วนของรถครอบครัว
แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ่ะแล้ววันนี้นะครับก็เป็นเกียรติอย่างสูงเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เราได้รับเกียรติจากคุณวันลบตรีฤกษ์งามนะคะ ผู้จัดการทั่วไปบริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับ สวัส
ับ
ะ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
นี่ให้เกียรติมาพูดคุยกับพวกเราค่ะ
โอ้โห เป็น
ครับ
พี่ท่านหนึ่งที่แบบว่าดูอบอุ่นน่ารักใจดี
ค่ะ เดี๋ยวก่อน
<laughs> ด้วยหุ่นมั้งฮะ
ค่ะ เอ้ยก่อน
<laughs> ไม่ไม่โดยการพูดคุยด้วยโดย
อะไรนะคะ
<laughs>
อ่
การพูดคุยด้วย
ด้วยหุ่นใช่ไหม
า
ครับผมอ่ะเอ่อเดี๋ยวถามเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งก่อนเลยตอนนี้ครับดำรง
ครับ ครับ
ค่ะ
ตำแหน่ง
ก็จริงๆ ดูแลทางด้านส่วนการตลาดการขายทั้งหมดของ
อ๋อ
ครับ
Suzuki Motor นะครับ
ค่ะ
ครับ
เราก็จะมีหน้าที่ในการพัฒนาการขาย การสร้างเครือข่ายการ
อืม ค่ะ
ผู้จำหน่ายและศูนย์
ครับ
ค่ะ
บริการทั่วประเทศ ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีพัฒนาจนถึง
อืม
แปดสิบ แห่ง และเราคาดการณ์ว่าในสิ้นปีนี้จะมีถึง หนึ่งร้อย แห่งทั่วประเทศ
อ
ทั่วประเทศ
ืม
ครับผม
ซูซูกิเตรียมตัวแน่เลยสิ้นปีนี้หนึ่งร้อยแห่งแน่นอน
ถูกต้องครับครับ
โอ้โห
เจอกัน
เยอะนะผมว่าเยอะนะเพราะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ว่าประเทศเรามีกี่จังหวัด
เจ็ดสิบเจ็ด ครับขอตอบแทน
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ
เจ็ดสิบเจ็ดแต่
นะครับ
็ด
ว่ามีศูนย์ถึงหนึ่งร้อยแห่ง
ครับจริงๆเป็นผลพวงมาจากที่ปีที่แล้วเนี่ยเราได้รับการตอบรับที่ดีจากการ
ครับ
ค่ะ
เปิดตัว Swift นะครับแล้วก็ยอดการสั่งส่งมอบแล้วก็ยอดสั่งจองเนี่ย
ครับ อืม
ค่ะ
ถือว่าเขาประสบความสำเร็จพอสมควร
อืม
ทำให้การพัฒนาในเรื่องของศูนย์บริการเนี่ยก็ต้องควบคู่กันไป
ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าเน้นขายแล้ว
ไม่มีศูนย์
ศูนย์บริการ
อ่
งี้เนาะเออ
ไม่พอครับ
าโอเค
เนาะน้องผมใช้อยู่ผมเคยลองขับแล้ว
ครับ
จี๊ดมากแต่ว่าวันนี้เรามาพูดถึงเกี่ยวกับรถครอบครัว
ครับ
ค่ะ
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาว่ากันทีนี้ถามเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์นิดนึงนะครับพี่
ครับผม
ค่ะ
ในส่วนของไลฟ์สไตล์ครับงานอดิเรกอะไรเงี้ยพี่ทำอะไรยังไงบ้าง
<laughs> คงไม่ผิดนะฮะว่าไลฟ์สไตล์ที่เกี่ยวข้องกับรถที่เรากำลังจะพูดถึง
ชอบขับรถ
เพราะเราผมเองในส่วนตัวก็มีบทสองบทบาทบทบาทหนึ่งคือการบริหารงานในส่วนของซูซูกิ
ครับ ครับ
อีกส่วนหนึ่งเสาร์อาทิตย์แน่นอนเราก็เป็นผู้นำครอบครัว
ค่ะ อ
เราก็จะต้องมี
อืมื
ม
ไลฟ์สไตล์เสาร์อาทิตย์แน่นอนฮะเราชอบไปหัวหิน
อ๋อใกล้
นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็ถือว่าต้องค้างหนึ่งคืนเป็นอย่างต่ำ
ๆอ่า
เราก็จะต้องใช้รถยนต์ที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับไลฟ์สไตล์ของเรานะฮะ
ค่ะ
ครับ
อืม
เรามีลูกสองคนเรามี
อืม
ของสัมภาระต่างๆ
ครับ
ซึ่งนั่นก็ทำให้เราได้เห็นโลกใหม่เราคิด
อืม
อ๋อ
เสมอว่าในอดีตเนี่ยเราเป็นเด็กเราไม่เคยมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวมากนัก
ใช่
ครับ
นั้นโตขึ้นเราก็อยากจะให้ลูกเราเนี่ยได้เห็นหลายๆอย่างที่
ค่ะ
เปิดมุมมอง
โลกกว้างขึ้น
อื
ของเขาอันนี้
ครับผมครับ
ม
น่ารักมากเลยอ่ะแล้วมาถึงอย่างเมื่อกี้บอกว่าทำงาน
ครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับรถแหละ
ครับ
ค่ะ
ใช้รถทุกวันทุกวันแหละ
ครับครับ
ความชื่นชอบครับเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ดีกว่า
ครับแน่นอนฮะทำงานรถยนต์เนี่ยไม่รักรถเนี่ยมันก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
เออก็จริงเนาะ
แต่ถ้าถามว่ารักรถประเภทอย่างไรเนี่ย ในประสบการณ์เราก็ใช้รถมาเยอะ
ครับ
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เรามองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราใช้รถตามวัตถุประสงค์
อื
อ่า
หรือความคุ้มค่าของการใช้งานมากกว่า
ม ค่ะ
จริงๆนะครับฝรั่งเคยพูดเกี่ยวกับคนไทยเรื่องหนึ่งที่อันนี้คุยกันแบบโจ๊กเล่นๆนะ
ว่า อ่าอ่าขำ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 
คนฝรั่งเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยตัวเล็กแต่ใช้รถใหญ่
ถูก
แต่ฝรั่งตัวใหญ่ตอนนี้กำลังจะใช้รถเล็กกันลง
อืม
ครับผม
น้อยลง นั่นเป็นเรื่องของเทรนด์หรือว่าแนวโน้มของกระแสของยานยนต์ของโลกก็คือประหยัดน้ำมันใช้
อืม
ค่ะ
รถที่ตรงวัตถุประสงค์มากขึ้นราคาเป็นมิตรกับเราด้วย
อ่า คุ้มค่าไหม
อื
ใช่ครับ
นี
ครั่บเพราะฉะนั้นรถที่เราชอบเนี่ยก็คือรถที่ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ของเรา
มค่ะ
ครับ
ถ้าเราใช้ในชีวิตประจำวันเช่นจันทร์ถึงศุกร์เราก็จะใช้รถคันเล็กหน่อย
ค่ะ
เอาใช้ทำงาน
อ่า
ถูกต้องครับ เพราะว่ารถติด
คันเล็ก
รถเยอะอะไรอย่าง
เดินทางลำบาก
ครับ
เงี้ยค่ะ
หาที่จอดลำบาก
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เราก็จะใช้รถครอบครัว
อ๋อ
เดินทางทีนึงเยอะๆ
มาไปกันทั้งบ้าน
บางทีรับคุณพ่อคุณแม่ไปทานติ่มซำตอนเช้า
ค่ะ
ครับ
เราก็จะสามารถเคลื่อนขบวนไปได้คันเดียวพอ
อืม ค่ะ
อืม
อย่างเงี้ยครับ
ก็จริงนะ
แล้วเรียกว่าเวลามีผลต่อเออเรียกว่าความชื่นชอบของรถปะคะอย่างเมื่อก่อนชอบอีกคัน
ด้วยครับ
เอาวัยรุ่นก็แบบอีกสไตล์หนึ่งอย่างเงี้ย
นึงโตมาอย่างเงี้ย
ก็ก็ก็เป็นไปได้นะเพราะจริง
เป็นเนาะ
ๆ แล้วเนี่ยพอวัยที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็ต้องมองหาความมั่นคงของชีวิต
ค่ะ อ
มุมมองเปลี่ยน
อ่าใช่ครับครับ
่า
อ๋อเนาะเอาละฮะไหนๆก็พูดกันถึงเรื่องการใช้รถเรื่องครอบครัวพอมีครอบครัวโตขึ้นขนาดรถก็เปลี่ยนไปจากความคิดหนุ่มๆอย่างผมเนี่ยตอนเนี้ยอยาก
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ได้รถสปอร์ตอ่า
อ่
อ่
เล็กๆวัยรุ่นวัยรุ่
า
า
น
กำลังสะท้อนว่าตัวเองกำลังหนุ่มอยู่ใช่ไหมฮะ
<laughs> หรือเปล่าหรือเปล่าฮะแต่
จริงๆอายุรุ่นผมก็ขับสปอร์ตได้ครับครับ
ได้อยู่ได้อยู่
เออ
ครับ
แต่แต่โดยปกติพอโตขึ้นมาหน่อยก็แบบมีครอบครัวนู่นนี่นั่นก็จะมองเป็นรถใหญ่
ครับ ครับ ครับ
อ๋อ
วันนี้นะฮะทาง MIG ของเราก็เลยมองถึงรถครอบครัว
ค่ะ
ครับ
อ่า
ค่ะ
ครับ
คันนี้เลยคันนี้เลย
นี
ครับ ครับ
Suzuki Ertiga คันนี้
่ ค่ะ
ครับ
นะครับก็เป็นรถครอบครัวที่เขาเรียกได้ว่าเป็นในใน
ครับ
segment ของ
ตระกูลเอ็ม พี วี
เอ็ม พีวี
เอ็มพีวี
Multiple นะครับ Multi-Purpose อ่า Vehicle
Multi-Purpose Vehicle
อื
ครับ
ม
นะครับเป็นรถที่เรียกได้ว่าไซส์ใหญ่เลยถือว่าเป็นอเนกประสงค์
ครับ วัตถุอเนกประสงค์ฮะครับ ใช่ครับ เป็นรถประเภท เจ็ด ที่นั่ง สาม แถวนะครับแต่คนไทยเนี่ยไม่ค่อยคุ้นเคย
ครับ
อ่ะค่ะ
แต่ถามว่ามีความคุ้มค่าไหม คุ้มค่ามากเหตุผลคือ
ครับ
อืม
แพลตฟอร์มของรถคันนี้เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มของ Suzuki Swift เช่นกัน
หึ
เพราะจะมี
อ๋อ
หมายถึงว่า
เรื่องช่วงล่าง
ช่วงล่าง
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นพัฒนามาจากข้อดีของ
ครับ
Suzuki Swift นั่นคือเกาะถนน
อ่าได้
อ๋อค่ะ
ล้อที่กว้าง
ตรงนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยลืมไปได้เลยของการใช้
ครับ
เอ็ม พี วี ที่เป็นลักษณะเหมือนรถ commercial
อืม
อืมค่ะ
นั่นหมายความว่าเป็นรถเชิงพาณิชย์หรือเปล่า นั่งแล้วไม่สะดวกสบายหรือเปล่าอันนั้นไม่ใช่เลยครับ
อืม ครับ
เป็นการนั่งเหมือนรถเก๋งธรรมดาดีๆนี่เองนะครับแต่ได้
อืม
อืม
ความเป็นเจ็ดที่นั่ง
คือก็ยังคงความนิ่ม
คันนี้ ถูกต้องครับ
อ่า
ถูกต้องครับ เพราะว่าความนิ่มของรถคันนี้คือขนาดเบาะที่เราใช้ material เนี่ยเป็นการใช้เพื่อให้เรารองรับกับการเดินทางที่ไกล
ค่ะ อ๋
อ๋
แล้วนั่งแล้วไม่
อ
อ
เมื่อยไม่ก้นมากนัก
ครับ
นะครับ เพราะการเดินทางไปไกลๆเนี่ยนั่งรถคันนี้จะสบาย
คือไม่เมื่อยก้นไม่เมื่อยหลังแหละเวลา
อืม
และถ้าเรา
ทั้งคนขับทั้งคนซ้อน
ถ้าเราบรรทุกลูกลูกเรานะฮะเราก็อยากให้
ครับ
ค่ะ
ลูกเรานอนสบาย
อ่าค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นการนอนบนเบาะอย่างลักษณะอย่างเงี้ยจะไม่เมื่อยมาก
อื
อ่า
เวลาที่มีการโยกไปโยกมาก็จะ
ม
ครับ
ไม่เหนื่อย
หมายถึงว่ารถก็จะไม่ค่อยโคลงด้วยอย่างนี้เนาะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ่ะถ้าไปกันสี่คนพ่อแม่ลูกพ่อขับคุณแม่นั่งหน้าสอง
อืม ค่ะ
ครับ
เบาะสองตอนด้านหลังเอาลูกไปคนละเบาะ
ครับบางที
นอนสบาย
อย่างเด็กๆนะฮะมีความ
<laughs> ครับ
ค่ะ
สนุกสนานอยากจะเข้าไปนั่งตอนแถวที่สาม
อ่า
กระโดดข้ามไป
Suzuki Ertiga คันนี้นะมีข้อดีก็คือการเข้าออกเนี่ยจะค่อนข้างสะดวกสบาย
<laughs> เอาครับ
อืมค่ะ
ก็เขาเรียก one touch ก็คือ การสัมผัสแค่หนึ่งปุ่มนะครับขยับแล้วก็เลื่อนสามารถเข้าไปแถวที่สามได้ง่าย
one touch ครับ
อื
อ๋อปกติมันต้องพับปุ๊บแล้วก็เลื่อน
ม
ถ้ารถสามแถวในอดีตเนี่ยการเข้าแถวที่สามเป็นค่อนข้างเรื่องยาก
ขึ้น อืม อ่าต้องพับเบาะก่อนแล้วเลื่อนขยับ
นี่คือโจทย์ของเรา เพราะว่าถ้าจะตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนเมืองเนี่ย
จ้ะ
มันต้องง่าย
ครับ
และเขาถึงจะยอมใช้กัน
เออรวดเร็วด้วยสะดวก
อ๋อใช
ใช่ครับใช่ครั่บ
ว่าอย่างนั้น
โดยเฉพาะท่านผู้ใหญ่ที่สูงอายุถ้าเรา
ครับ
ค่ะ
ให้ท่านมุดเข้าไปในช่องที่สามเนี่ยจะเป็นเรื่องยากครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ครับ
ใช่เนาะ
อืมใช
ครับ
เอ่อแต่พอมาตรงนี้ปุ๊บก็เรียกได้ว่าเออดีก็ตอบโจทย์ตรงนี้เลย
ค่ะ
เราก็พยายามตอบโจทย์โดยเฉพาะเรื่องความคุ้มค่าในเรื่องราคา
ครับ
ค่ะ
เพราะรถคันนี้เนี่ยเป็นราคาที่ทุกคนจับต้องได้
อื
อืม
นะครับ
ม
นี่แหละโอ้โหไม่เชื่อว่าไม่น่าเชื่อว่าแบบว่าแพทแพลตฟอร์ม
ครับ
pattern เดียวกับตัว Swift แต่ว่ามา
ซูกิ Swift ใช่ครับ
ขยายขึ้นมานะขยาย body ขึ้นมา
จริงๆเราเราเคยเรียกกันเล่นๆว่าเป็นพี่ชาย Swift ครับ
เอาเป็นพี่ชายได้เลย
อื
ครับ
ม
เพราะ Swift นี่เป็นเหมาะกับคนหนุ่มสาว
อืมนะ
ใช
ใช่
ผมชี้ทั้งสอ่งท่านนะฮะแต่
เอ้ย
<laughs> บ่งบอกว่ายังหนุ่มยังสาวอยู่
ว่าทาง
นะคะ
Ertiga เนี่ยก็จะเป็นของคนที่มีความสูงวัยนิดนึง
ครับ
มีวุฒิภาวะที่เพิ่มขึ้น
อืม
มีครอบครัวครับ
อืมเน้นเป็นเรื่องครอบครัวด้วยเรื่องความสะดวกสบายในการบรรทุกก็ดีนะครับรวม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ครับใช่ครับ
ค่ะ
ถึงอย่างที่บอกไปแล้วว่าประโยชน์ของการใช้สอยนี่สำคัญที่สุด
ถูกต้องครับ
นะครับแล้วก็ราคามันก็จะ
คือ
match กันอยู่ดี
ครับ ถูกต้องครับครับครับ
ในส่วนตรงนี้นะครับแล้วก็ในรถ segment นี้
ครับ
ค่ะ
ผมอยากทราบเหมือนกันว่าในความรู้สึกของของคุณนะครับว่าในรถ
ครับ
segment นี้เป็นยังไงบ้าง
segment เนี่ยเป็น segment ที่ใหม่ก็จริงนะฮะ
ตลาดบ้านเรา
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเมืองไทยเนี่ยควรจะต้อง เรียกว่าอะไรฮะ เรากำลังจะสร้างมาตรฐานของรถ segment นี้ขึ้นมาใหม่เพื่อให้คนไทยเนี่ยมีรถที่หลากหลายขึ้นในการใช้
ครับ
เพราะคนไทย
อื
อืม
มค่ะ
จะค่อนข้างจะคุ้นเคยกับรถ
ซิตี้
ตระกูลสี่ประตู
อ่าซิตี้ซีดานอะไร
อ่าค่ะ
รถครอบ
อย่างเงี้ย
รถเขาเรียกว่า passenger car
ครับ
แต่รถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ทั่วโลกเขาใช้กัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
จะสังเกตในประเทศที่มีประชากรเยอะๆเนี่ยเขานิยมรถประเภทเจ็ดที่นั่งอย่างนี้กัน
ครับ
อ
เพราะนั่นแปืลว่าใช้ประหยัดในครอบครัว
ม
เออ
นะครับ
ครับผม
แล้วเหมาะกับคนที่มีครอบครัวใหญ่ๆ อย่างเช่นลูกค้าที่อยู่ในต่างจังหวัด
อ่า
ครับ
ก็สามารถขนคนหรือว่าไปไปเดินทางหาไปมาหาสู่เนี่ย
ใช่ค่ะ
อืม
ได้ในคราเดียวกันในเวลาที่ครั้งเดียว
อืม
ทุ่นไปเยอะแทนที่
ใช่ครับ
ใช่
แทนที่จะต้องเติมไปสองคันและเติมน้ำมัน
สองคัน ถูก
อ่าใช่
สองคัน
ต้องครับกระบะหนึ่งคันรถเก๋งหนึ่งคันในอดีต
คันเดียวเลยอะไรอย่างนี้ เนาะ
คือไลฟ์สไตล์ของคนต่างจังหวัดเขาจะชอบไปไหนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ่าใช่ครับ
ค่ะอ่า
แต่ที่สำคัญคือไลฟ์สไตล์ต่างคนต่างจังหวัดก็ชอบขนของซึ่งรถ
ใช่ครับ ครับ
ใช
คันนี้ก็ตอบโจทย์
ก็ด้วยครับก็ด้วยเพราะว่าด้วย
่
เออ
สัมภาระด้านหลังแล้วก็ขนาดของสัมภาระเนี่ย
ค่ะ
ครับ
สามารถได้ทุกวัตถุประสงค์ครับ
อื
ครับ
อืมคือตอบโจทย์ได้หมด
ม
ครับ
ผมผมเคยเห็นในในในโบรชัวร์ในแผ่นพับในตามเว็บอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
บอกพับเบาะปุ๊บจักรยานสอดเข้าได้เลย
ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะว่าแถวที่สามเนี่ยสามารถพับเก็บและ
โอ้โห
ครับ
สามารถกลายเป็นสัมภาระอ่า room roominess เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น
อ
ครับ
ื
อืม
ม
ครับ
หมายถึงว่าความกว้างของห้องโดยสารก็กว้างขึ้น
ก็นั่นหมายความว่าเราถ้าเรานั่งสี่สี่ที่นั่งหรือห้าที่นั่งเนี่ยแถวล่างที่สามเนี่ยสามารถปรับและกลายเป็นยัดรถจักรยานได้
ครับ
อืม
คือ
ครับ
คือเคยทราบมาว่าไม่ต้องถอดล้อคันอื่นเนี่ยต้องถอดล้อแล้วยัดเข้าไปอันนี้คือ
อ่า
อ่า
เข็นเข้าไปทั้งคันเลย
ครับครับ
โอ้โห
ครับ
แล้วอย่างผมชอบขี่จักรยานอย่างเงี้ยแล้วก็เอาสอดเข้าไปเลยเราขับไปไหนไม่ต้องไม่ต้องมาประกอบใช่ครับ
ครับ ตอนนี้กำลังนิยมนะฮะเรื่องจักรยานนี่เป็นที่นิยม
อืม
ก็หลายๆคนก็ใช้ประโยชน์จากการที่วันธรรมดาก็ขับไปทำงานออฟฟิศแต่วัน่เสาร์อาทิตย์เราก็จะใช้ในการไปชานเมืองไปขี่
ใช ครับ
อืม
จักรยานเล่นนะครับขากลับเราก็ขับ
อืม
Ertiga ครับ
เอติก้า
ครับผม
อืม
นี่เครื่องยนต์เท่าไหร่ครับ
พันสี่ร้อยซีซีครับ
พันสี่ร้อยซี
พันสี่ร้อยซีซี
ครับ
ซีแรงม้าอยู่ที่เก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่ครับ ครับ
เก้าสิบสี่ก็ถือว่าถือว่าผมว่าเหมาะกับเป็นรถในเมือง
อืม
เป็นรถในเมืองแท้ๆเลยครับเนื่องจาก
ด้วยนะ เนาะ
อืม
ว่าขนาดของเครื่องยนต์และตัวถังเนี่ยทำให้เกิดข้อดีในแง่ของการประหยัดน้ำมัน
ครับ
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของคนในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะใช้เวลาในการขับรถที่ไม่ต้องเร่งรีบมาก
ไม่ได้ยาวมากไม่ได้รีบ
อ่า
อืม
มาก
ใช่ครับ
เออก็โอเคคือหนึ่งในเมืองก็ได้
ค่ะ
ใช่ครับ
สองเสาร์อาทิตย์หรือ weekend
ถูกต้องครับ
นึกจะแบบเอ้ยไปต่างจังหวัด
ครับถูกต้องครับ
ก็ได้อีก เพราะว่าเครื่องพันสี่นี่สบาย
อืม
ถูกต้องครับ
ๆและที่สำคัญอัตราประหยัดน้ำมันครับ
อ่า
ค่ะ
เฉลี่ยประมาณ
ใช่ครับ อ่าถ้าตามมาตรฐานที่ลูกค้าแจ้งมาก็ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ
อื
โอ้กับ body ใหญ่ๆเครื่อง
ม
ครับ
พันสี่ผมว่าก็ถือว่าประหยัด
ถูกต้องครับ
สิบสี่ สิบสาม สิบสี่โลนี่คือในเมืองว่ะฮะ
ในเมืองฮะใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เฉลี่ยในเมืองนะ เพราะฉะนั้นออกต่างจังหวัดมันต้องมากกว่า
ก็อยู่ที่การขับขี่ของลูกค้า
อ
อ่าอยู่อยู่ที่อยู่ที่
ครับ
ืม
คุณเหยียบหรือเปล่าคุณขับเอ่อความเร็ว
ใช่ครับ
standard ไหมความเร็วต่อเนื่องไหม
ใช่ครับ ครับ
ก็อาจจะถึงสิบหกอ่าเป็นืไปได้เป็นไปได้
อ ม ก็ก็เรียกว่าเป็นรถที่ประหยัดมากเลย
ครับ
อืม
ครับถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่าครับ
ทีเดียว อืม
ครับ
ครับผมใครๆก็คุ้มแหละเห็นอย่างนี้นะผมก็อยากได้เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ผมแอบดูด้านในแล้วเมื่อกี้เห็นมี
ครับ
ค่ะ
แอร์สองตอน
อ่าใช
ถูกต้องครับนั่น่นั่นคือนั่นนั่นคือสิ่งหนึ่งฮะเพราะว่าตอนที่เราไปทดสอบที่อินโดเนี่ยมันมีแถวแอร์แถวเดียวตอนเดียว
<laughs> เออ ครับ เอาคือแอร์ข้างหน้า
นะฮะแต่สิ่งหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ปกติ
ที่เรา request ไปเลยก็คือว่าสำหรับเมืองไทยเนี่ยเรามีความอ่าแคร์ในลูก
ครับ อืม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 
เพราะฉะนั้นเราเราเอาตัว
อ่
อืม
เราเองเป็นบรรทัดฐานว่า
า
ครับ
ถ้าเรามีลูกเนี่ยเราไม่อยากให้ลูกเรานั่งแถวสองแล้วร้อน
ไอ้ลูกเราไม่เย็นนะ
อ่
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
า
เราก็เลย request ไว้ว่าขอแอร์แถวที่สองด้วย
อื
ก็เลยกลาย
ม
อืม
เป็นว่าถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยเราจะขอเป็นแอร์แถวที่สองครับ
อ๋อ
เรามีแอร์เพิ่มเข้ามาให้หน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
แอสสองแถว
ก็ถือว่าโอเคนะผมว่าเพราะว่า
เพราะฉะนั้นถึงเรียนให้ทราบไงครับว่าความคุ้มค่าเนี่ยไม่ได้อยู่ที่แค่อ่าอ่าได้รถที่ใหญ่ได้รถที่ขับแล้วนุ่มแต่
ครับ อืม
อืม
เรื่องของ Facility เรื่องของอุปกรณ์ต่างๆในรถยนต์เนี่ยก็จะมีอ่าประกอบเข้ามาเต็มที่
ครับ อ
นะครับ
อืมเรียกืว่าจัดเต็ม
ม
จะเต็ม
จัดเต็มจัดเต็มจริงๆนอกจากความสะดวกสบายที่ได้นะครับ
ครับครับ ครับ
ค่ะ
และเกียร์ตัวนี้กี่กี่ speed นะครับ
อ่าเป็น automatic ห้า speed ครับ
ห้า speed
ครับครับ
อืมอ่ะ
อืมนี่
ครับ
ก็ความเร็วก็โอเค
ครับ
ค่ะ
นะฮะกว้างขวางใส่ของได้เยอะ
ก็ขวางแน่นอนใช่ครับ
อ่าฮะ
แอร์เย็นสบายแน่นอนเพราะมีสองตอนด้วยกันต่อให้นั่งแถวสามก็เย็น
ค่ะ
<laughs> ครับ
อา
เออ่ นะฮะถ้า
ซึ่งแถวสองก็สามารถควบคุมได้ด้วยผู้โดยสารแถวหลัง
อ
นะครับ
อื
๋อคือแถวสองปรับ
ก็คือ
ม
แอร์ได้เอง
ใช่ครับใช่ครับ
คือแยกแยกกับ
แยกส่วน
แยกส่วน
กับหน้าเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ว้าว
โอ้เอาสิเอาสินะฮะรถสมรรถนะแบบนี้
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับคุณภาพแบบนี้ถามว่าเอ่อในส่วนของเอ่อค่า
ราคาล่ะคะ
maintenance อะไรอย่างนี้ฮะ
อ๋อแน่นอน คือรถในตระกูลที่เป็นไซส์รถขนาดซีซีเท่านี้เนี่ย
ครับ
ก็จะอยู่ที่ไม่แพงมากนะ
อ่
ครับ
นะครับจะไม่ได้ต่างกับ
า
Suzuki Swift นะครับซึ่งถือว่า
ออกออก
อืม
ค่อนข้างจะ
ไปปุ๊บกี่กิโลเจอกันทีหนึ่ง
ก็แน่นอนหนึ่งหมื่นมาตรฐานของเราทุกๆหนึ่งหมื่นกิโลครับ
หนึ่งหมื่น standard
ครับ
หมื่นกิโลโอก็ขับกันนานอ่ะ
ครับ
อืมใช่
ถ้าคนใช้ทุกวันก็อาตีสักสามสี่เดือนเจอกันทีหนึ่งถ้าใช้ทุกวัน่นะ
อาอาจจะมากกว่านั้น
อาจจะมากกว่านั้นแต่ถ้าคนไม่ค่อยได้ขี่ก็อาจสักปีหนึ่งเออโดยเฉลี่ย
นะครับ อ่าด้วยความเป็นรถครอบครัวเนี่ยบางทีเราจะใช้รถเสาร์อาทิตย์แล้วก็
ใช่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 
อ่าใช่ค่ะ
วันธรรมดาบ้างเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมากกว่าหกเดือนนะ
ประมาณอ่ะประมาณอ่ะครึ่งปีเจอกันทีโดย
ใช่ครับ
อื
ใช่ใช่ครับ
standard
ม
โอ้โห
ก็ทำให้ save ไปเยอะครับ
ครับผมโอ้ยน้ำมันก็
ครับ
ตอนนี้ก็แพงแต่ว่าประหยัดได้ขนาดนี้
ครับครับ
นะฮะ maintenance ก็สบายๆ
ถูกครับใช่ครับ
โอ้ยไม่มีอะไรที่คนมีครอบครัวแล้วจะไม่ตัดสินใจเลือกอะผมว่างั้นนะ
ใช่
ครับ
นะครับผม
ก็พยายามตอบโจทย์ให้ครบทุกด้านนะครับ
อืม
อืมค่ะ
อย่างนี้แล้วกันครับฝากนิดนึงแล้วกันในส่วนของคนที่สนใจอยู่แล้วทุนเดิมสองบางคนอาจจะแบบมองผ่านๆอย่างผมเนี่ยขับไปเห็นแล้วแบบเฮ้ยรถตัวนี้สวยอะ
ครับผมครับ ครับ ครับแต่ถ้าไม่ได้มาดูข้างในก็จะจะจะประทับใจมากกว่านี้
อย่างเงี้ยเคยเคยเคยเจอแล้ว อ๋อต้องมาดูแล้วจะประทับใจต้อง
นะครับคือถ้าดูภายนอกก็จะเหมือนกับเป็นรถอ่าเจ็ดที่นั่ง
ครับ อืม
อืม
กว้างขวางแต่ว่าถ้าเข้ามานั่งเนี่ยจะรู้สึกถึงความสะดวกสบาย
อ
เหมือนกับว่าการ
อืมค่ะ
ืม
ได้สัมผัสคือการความเชื่อมันจะตามมาอีกเยอะ
เอาละครับคุณลบฝากเลยดีกว่าใครที่สนใจอยู่ตรงนี้
นะครับ ครับ ครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับที่ซูซูกินะครับจะพบกับอ่าโปรโมชั่นต่างๆมากมายรวม
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ถึงการทดลองการขับขี่ Suzuki Ertige คันนี้ได้นะครับอย่างที่ผมเรียน
ค่ะ
อืม
นะฮะถ้าได้มาขับขี่แล้วจะรักคันนี้มากขึ้น
อื
นี
ครับ
่
ม
เอาละเซเอาละเซ
ครับ
อยู่ที่คุณแล้วล่ะ
ค่ะ
ครับ
ว่าถ้าคุณเป็นคนรักครอบครัว
ค่ะ
นะฮะคุณคุณก็ให้ Ertiga ดูแลคุณได้นะ
ไม่ใช่แปลว่าขับ Ertiga แล้วจะรักครอบครัวนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้ารักครอบครัวอยาก่ให้ครอบครัวไปไหนมาไหนด้วย
ไม่ใช อ๋
อ๋อครับครับ
กันอย่างเงี้ยในในใน
อ
weekend ไปด้วยกันทั้งครอบครัวหนึ่งสะดวกสบายสองโอโถง
ครับครับ ครับ
กว้างขวางนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เราสามารถได้ได้ความอบอุ่นในครอบครัวเพิ่มขึ้นเพราะเราไปด้วยกันพูดคุยกัน
ถูกครับ อ่าความสัมพันธ์
ต่างๆนานา
อืม
ในครอบครัวก็จะดีขึ้น
ใช่ครับให้
นี่
ครับ
Ertiga แบบช่วยดูแลคุณคุณช่วยดูแลคุณและครอบครัว
บางคนวันจันทร์ถึงศุกร์นี่ไม่เคยมีเวลาคุยกับลูกนะฮะแต่เสาร์อาทิตย์จะได้คุยกับ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ปกติก็ไม่ได้คุยครับ
ลูกในรถ ไม่ได้คุย
เดี๋ยวนี้จะคุยต้องเล่นไลน์อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเออนะครับก็สนใจไป
ใช่ใช่ใช่
test ได้
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าถ้ามา test แล้วจะรักมากขึ้น
ถูกต้องครับ
ตอนนี้ผมก็ได้อยากรักมากขึ้นแล้วครับ
อ่าก็เริ่ม test
อยากไปเฮ
<laughs> เริ่ม test กัน
ด
ขอขอขอแบบว่าเออมันใจร้อนนะครับคือไม่ต้องรองานได้ไหมครับไป
ครับ ครับ
test วันนี้ได้ไหมครับ
ได้ยินดีเลยครับ ครับผม
ได้นะครับโอ้ย
ครับผม
อ่าขอบคุณค่
ขอบพระคุณครับวันนี้ขอบคุณคุณวร
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
ะ
บด้วยนะครับ
ขอบพระคุณครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะบริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยค่ะ
เดี๋ยว จ้ะ เดี๋ยวผมจะลองไป test ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาบอกว่าผมรักมากขึ้นหรือเปล่า
ครับ
นี
โอเคครับคุณผู้ชมถ้าพร้อมแล้วไป
่ค่ะ
test กันเลยครับ
ไปเลยค่ะ
คือเครื่องพันสี่ด้วยไง
ค่ะ
คือโดยโดยโดยเอ่อเครื่องเขาตัวเล็กแต่ก็ไม่ได้เล็กมากนะแล้วก็แรงม้าแค่เก้าสิบห้าเองอ่าแล้วครับตอนนี้ ดูจากการออกตัวออกตัวก็ก็ถือว่า นิ่ม แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะจะโครงเหมือน เอ็ม พี วี ทั่วไปนะเท่าที่รู้สึกได้นะ เอาละครับ แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยในส่วนของ
บริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดค่ะ
Suzuki ใช่ครับที่เราให้เราสองคนแล้วก็รายการลงรถอารมณ์ดี Men in Garage ของเรามา test
ค่ะ
Suzuki Ertiga
เออร์ติก้า
ขอบคุณมากครับ รถดีมากๆฮะ
ค่ะ แล้วก็มาให้ข้อมูลเราด้วยใช่ไหม
นี่ต้อง ใช่ น่ารักมากๆเลย ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับผม
ขอบคุณค่ะเย
เย่และเจอกันในช่วงต่อไปของ
้
MIG Men in Garage ครับ